พญานาคกัลยาณีนาคินี หรือในที่นี้เราจะขอเรียกว่า พระแม่มนสาเทวี โดยรูปลักษณ์ของพระนางนั้นเป็นพญานาคสาว ลำตัวยาวพันภูเขาพระเมรุได้รอบหนึ่ง และมีปีกสีทองกว้าง สยายปีกที่ปรากฏแสงดาวระยิบระยับ จากประกายขนปีกที่ต้องแสงพระอาทิตย์ ด้านหลังของพระแม่เจ้ามีเศียรพญานาคห้าเศียร พระหัตถ์ถือหอยสังข์ประทานทรัพย์และความสงบสุข ตามตำนานความเชื่อของฮินดู ท่านเป็นพระราชธิดาของพระศิวะ และเป็นพระขนิษฐาของพญาอนันตนาคราช ในอีกตำนานเล่าว่า พระแม่กัลยาณีนาคินีเป็นนาคีที่มาจากการกวนเกษียณมหาสมุทร ซึ่งท่านเป็นปางหนึ่งของพระแม่ลักษมีผู้มีทรัพย์มาก สำหรับในประเทศไทยเอง มีความเชื่อว่า พระแม่กัลยาณีนาคินี เป็นเทพีผู้เฝ้าทรัพย์ของพระพุทธเจ้า โดยพระนางมักจะถูกสร้างอยู่ด้านหน้า ทางเข้าโบสถ์หรือพระวิหารที่สถิตพระพุทธรูป โดยความเชื่อแล้ว พระนางจะประทานความสุข ความสมหวัง ประทานทรัพย์ โชคลาภ เสน่หา ความสวยงาม สำหรับใครที่ค้าขายของสวยงาม หินหรืออัญมณี ไม่ควรพลาดนะคะ ให้ไปลองหามาบูชากันดูนะคะ อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางและสร้างสรรค์งานศิลปะให้แก่ลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ